สวัสดีครับทุกคน มากันอีกรอบนะครับน่าจะเป็นคลิปแรกนะที่ได้เห็นห้องงูใหม่ของเรานะครับแต่ว่าวันนี้ไม่ได้มาโชว์งูนะครับเพราะว่าเรายังไม่ได้ move งูมาเลยนะครับเป็นว่าวันนี้เรามีกาบมะพร้าวมาส่งจะให้เพื่อนดูแล้วกันนะฮะว่าการรองพื้นด้วยกาบมะพร้าวเนี่ยเราจะต้องทำยังไงนะครับ ผมจะใช้กาบมะพร้าว ตัวนี้ นะครับก็แพ็คมาเป็นก้อนๆอัดก้อนมาเลยนะครับข้อดีของเขาที่แตกต่างจากกาบมะพร้าวที่เราเห็นเอามาใช้กับพวกรองต้นไม้ผสมกับดินอะไรพวกนั้นคือตัวนี้เนี่ยเท่าที่ใช้มานะครับเขาสะอาดกว่าในเรื่องของพวกเศษผงอะไรต่ออะไรไม่ว่าจะเป็นพวกแมลงผมหรืออะไรต่ออะไรที่ในกากมะพร้าวตัวนั้นเราเจอกันบ่อยๆเนี่ยอันนี้ไม่มีนะครับและอีกอย่างหนึ่งในเรื่องของการเก็บความชื้นภายในกล่องหลังจากที่เราทำเสร็จแล้วนะครับตัวนี้เก็บความชื้นได้โอเคกว่านะครับแล้วก็ในเรื่องของงูที่จะไปมุดอยู่ข้างใต้หรือว่าโกยไอตัวเศษกาบมะพร้าวเข้ามา หล่นในถ้วยน้ำเนี่ยมันจะน้อยกว่าเยอะนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เราจะทำให้ดูกันนะครับว่าการเตรียมกาบมะพร้าวแบบนี้ เพื่อเอามารองพื้นทำยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวไปดูช็อตต่อช็อตเลยผมใช้แบบ หนึ่งจุดห้า เซน หนึ่งจุดห้า เซนนี่คือ ขนาดของกาบมะพร้าวนะครับคือเขามีให้เลือกเยอะ หนึ่งจุดห้า เซน สอง เซน สองจุดห้า เซนประมาณนั้นนะครับ ตัวนี้เป็นเป็นน่าจะเป็นแพ็คใหญ่สุดละคือแพ็คสามโลนะครับ ไม่ได้เป็นพรีเซนเตอร์นะครับแต่ว่าจะให้เพื่อนดูกันหลังจากผมใช้ ตัวเนี้ยคือแต่ก่อนผมใช้กระดาษ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับในฟาร์มในฟาร์มงูฟาร์มเก่าที่เราเห็นกันนะฮะแต่ผมหันมาใช้ตัวนี้เนี่ยกับทั้งลูกงูแล้วก็พวกพ่อแม่พันธุ์เนี่ยประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ของฟาร์มนะครับแล้วมันโอเคโอเคกว่าไหมก็ดีแตกต่างกันนะครับถ้าเปรียบเทียบกับกระดาษตัวนี้งานจะเบากว่าหน่อยในในกรณีที่จำนวนงูผมมีเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับก็เปลี่ยนใช้ตัวนี้มันเหนื่อยน้อยกว่ากระดาษนะครับแต่ว่ายังไงก็ตามมันเหมาะสำหรับคนที่รักความสะอาดคือถ้าเกิดว่าอยู่ใช้ตัวนี้แล้วมันสบายกว่าโดยที่ไม่ได้ดูแลเรื่องความสะอาดเลยเนี่ยตัวนี้จะกลายเป็นเรื่องหมักหมมละนะครับเพราะว่ามันจะเห็นความสกปรกได้น้อยกว่าแบบที่เราปูกระดาษนะครับเพราะฉะนั้นลองเปรียบเทียบดูว่าตัวเองเหมาะกับแบบไหนนะครับมาเริ่มกันเลย พูดเยอะละ นะมาถึงเราก็ แกะห่อได้เลยนะครับ ต้องบอกวันนี้ปกติผมทำพื้นนะครับแต่ว่าเพื่อทำคลิปให้เพื่อนๆเห็นชัดๆนะครับเลยยกขึ้นมาทำนะครับแล้วก็ อ่างที่ควรเตรียมนะครับเพื่อเอามาละลายเขาให้ออกมาจากก้อนเนี่ยก็ต้องเป็นกามังใหญ่ๆหน่อยนะครับอาจจะเป็นกามังซักผ้าธรรมดาก็ได้แต่ว่าขอไซส์ใหญ่ๆหน่อยนะครับเพราะว่าเวลาเขากระจายออกมาแล้วเนี่ยมันเต็มกระมังเลยนะครับ มา คลิปแรกนะครับก็ห้องงูใหม่นะครับแต่ว่าไม่มีงูจะโชว์นะครับ นี่หน้าตาเขาเป็นอย่างนี้นะครับเป็นก้อนอย่างนี้เลยเราก็ใส่ลงไปในกระมังที่เตรียมไว้ ก็เปิดน้ำนะครับให้น้ำ เต็มเต็มเลยนะครับให้น้ำล้นเขาอะครับ ให้น้ำล้นให้น้ำเขาเรียกว่าอะไรฮะให้น้ำท่วม ท่วมกับมะพร้าวนะครับ แล้วก็เราก็จะปล่อยทิ้งไว้ประมาณสักไม่เกินครึ่งชั่วโมงนะครับ หลังจากครึ่งชั่วโมงเนี่ยถ้าเกิดน้ำมันได้ปริมาณพอดีนะครับไม่ได้น้อยเกินไปเนี่ยเขาจะกระจายออกแล้วนะครับเราก็แค่มาขยี้ขยี้นะครับเราก็จะเห็นปริมาณที่แบบก้อนแค่นี้นะครับกลายเป็นเต็มกระมังเลย ถ้าเกิดปกติเราใช้กระมังไซส์เนี่ยนะครับตัวนี้มันเป็นเหมือนอ่างผสมปูนเลยนะครับไซส์เนี่ยปกติผมไม่ใช้ได้สองก้อนนะครับสองก้อนคือเต็มกระมังแล้วแล้วน้ำผมใช้ผมใช้เต็มเลย แต่นี้ผมยกมาให้เพื่อนๆได้ดูกันชัดนะครับผมถ้าเกิดใส่น้ำเต็มผมยกไม่ไหวแน่คือเราต้องเทน้ำทิ้งเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าหลังจากน้ำเต็มแล้วก็ทิ้งไว้ประมาณสัก ยี่สิบถึงครึ่งชั่วโมงแล้วหน้าตาเขาจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวกลับมาดูอีกทีหนึ่งโอเคในขณะที่เรารอน้ำเต็มๆนะครับแล้วก็รอเขาละลายเนี่ยวันนี้ก็ถือโอกาสพาเพื่อนเดินชมเลยแล้วกันนะครับว่าเราจัดห้องงูใหม่ของ Overdose เนี่ยหน้าตาประมาณไหนนะครับห้องก็ไม่ได้ใหญ่มากนะครับแต่ว่าเป็นสัดส่วนมากกว่าที่เก่าที่ผมทำนะครับเพราะว่าที่เก่าเนี่ยเราเลี้ยงอยู่บนคอนโดนะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของความแตกต่างเนี่ยมีเยอะแน่นอนนะครับที่ผมทำห้องใหม่เนี่ยคือใช้เวลานานมากในเรื่องของการเซตระบบนะครับในเรื่องความชื้นผมเลี้ยงที่เดิมเนี่ยความชื้นผมไม่เคยมีปัญหาเลยเลี้ยงมาสิบปีคือความชื้นอยู่ที่ประมาณหกสิบหน้าฝนก็อยู่ที่เจ็ดสิบแค่นั้นเองคือนิ่งมากนะครับแล้วก็อุณหภูมิเนี่ยกลางวันเอาหน้าร้อนเลยนะครับยังไงก็ไม่เกินสามสิบสามแต่ถ้าเกิดว่าเป็นฤดูปกติเนี่ยมันวิ่งอยู่สามสิบ สามสิบเอ็ดซึ่งทุกอย่างมันพอเหมาะกับการเลี้ยงงูบอลมากๆนะครับตั้งแต่ผมเริ่มเลี้ยงมาปีหนึ่งห้าจนถึงปัจจุบันผมไม่เคยเจองูป่วยเลยนะครับในการเลี้ยงอยู่ที่เก่าที่เพื่อนบางคนอาจจะได้ไปมาแล้วนะครับไม่เคยเจอเลยเพราะนั้นถามว่าจะ move มาทำไมนะครับก็ในเรื่องของพื้นที่เนี่ยมันเริ่มคับแคบแล้วตอนนี้ผมเลยกลายเป็นเลี้ยงแบบขึ้นสูงขึ้นสูงอย่างเดียวเพราะมันขยายด้านกว้างไม่ได้แล้วนะครับประกอบกับปริมาณงูมันมากขึ้นนะครับผมก็เลยตัดสินใจลองมาทำที่ใหม่ดูทำที่บ้านเลยนะครับมันก็สะดวกไม่ต้องไปไปมาๆนะครับตื่นมาก็เดินปุ๊บตรงเข้ามาดูงูได้เลยนะครับแต่ว่าความแตกต่างผมเจอแน่นอนนะครับเพราะว่าที่นี่เนี่ยหลังจากทำเสร็จเราวัดอุณหภูมิวัดความชื้นเนี่ยทุกๆวันตอนช่วงหน้าฝนที่ผ่านมาเดือนสองเดือนนะหรือปัจจุบันนี้ฝนก็ยังตกอยู่นะครับถ้าเกิดฝนตกเนี่ยความชื้นมันไหลขึ้นไป แปดสิบห้า up จนถึง เก้าสิบ ที่เคยเจอคือ เก้าสิบสี่ นะครับ แล้วก็ในช่วงเวลาฤดูปกติเนี่ยมันยังโอเคนะครับ อย่างตอนนี้อยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบ ความชื้นนะครับ ความชื้นอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบ แต่ว่าจากจุดที่เราวัดนะครับกับกับกล่องเลี้ยงจริงเนี่ยด้านล่างเนี่ยเขาความชื้นน้อยกว่านิดหน่อยนะครับ เพราะว่าด้านบนในเครื่องวัดเนี่ยมันจะจับกับความชื้นด้านนอกโดยตรงเลยนะครับ แต่ว่ามันก็ยังอยู่ที่ความชื้นสูงกว่าในที่เก่าที่เลี้ยงอยู่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็เลยซีเรียสในเรื่องของการ set up ระบบมากๆ เลยใช้เวลานานกว่าที่จะเปิดตัวได้กว่าที่จะกล้า move งูเข้ามานะครับ ตอนนี้หลังจากที่ทำมาเรียบร้อยแล้วเนี่ยติดอุปกรณ์หลายๆอย่างมากๆนะครับทำให้การควบคุมอุณหภูมิและเรื่องความชื้นเนี่ยมันดีขึ้นนะครับ แต่ว่ามันก็ยังไม่เทียบเท่ากับที่คอนโด นะครับ แต่ส่วนตัวเนี่ยผมคิดว่างูเองเนี่ยเขาไม่ใช่ว่าเขาจะกลัวความชื้นนะครับ หรือว่ารับความชื้นไม่ได้เลย ผมคิดว่า เจ็ดสิบ เจ็ดสิบห้า เป็นอะไรที่เขาปรับตัวได้นะครับ แต่อย่าให้มาผสมพร้อมกับความเย็นก็พอนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูกันหลังจากที่เริ่มเลี้ยงนะครับ ว่าจะเป็นไง เดี๋ยวไว้มาอัปเดตกันใหม่อีกทีหนึ่ง แต่วันนี้มาดูคร่าวๆเล่นๆกันก่อนแล้วกันนะครับ ว่าเป็นยังไงกันบ้าง มา โซนนี้นะครับ ก็จะเป็นพ่อแม่พันธุ์ทั้งหมดนะครับ จัดแค่นี้เลยนะครับ ผมก็ใช้ tub แบบ ได้ทั้ง sub adult ไปจนถึง adult เลยนะครับ ก็ tub ใหญ่เลยนะครับ เหมาะเหมาะมาก คือไม่ต้องเปลี่ยนหลายไซส์นะครับ ใช้ตัวนี้ไป ไซส์นี้ผมคิดว่าสำหรับแม่พันธุ์ที่น้ำหนักเกิน สาม โลก็อยู่ได้สบาย ผสมกับตัวผู้ในกล่องนี้ได้สบายๆนะครับ ไม่มีปัญหา จะมีปัญหาแค่ถ้าเกิดงูแบบตัวนั้นมันใหญ่จริงๆ คือเกิน สี่ กิโลขึ้นไปนะครับ ถามว่าเลี้ยงได้ไหมเลี้ยงได้แน่นอน แต่ในเรื่องการจับตัวผู้เข้ามาร่วมทำการผสมด้วยเนี่ยมันอาจจะคับแคบไปหน่อยนะครับ แต่โอกาสที่งูจะถึง สี่ โล สี่ โลครึ่งเนี่ยมันน้อยนะครับจำนวนจะน้อย ผมอาจจะเตรียมกล่องไซส์ที่แบบใหญ่ๆ เพื่อรองรับพวกนั้นอีกนิดหน่อย แต่หลักๆของผมก็จะเป็นอันนี้นะครับสำหรับ sub adult แล้วก็พ่อแม่พันธุ์นะครับ ปื๊ดยาวมาเลยนะครับ ก็ใช้แค่โซนนี้นะครับ ประมาณนี้ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีงูโชว์นะครับ อุณหภูมิตอนนี้ก็นี่ ยี่สิบแปดจุดห้า โดยประมาณนะครับ ความชื้นช่วงนี้จะไม่เกิน เจ็ดสิบ นะครับ ยกเว้นช่วงที่ฝนมันตกนะครับ นี่ก็เป็นห้องที่ผมเตรียมไว้เพื่อ ฟักไข่งูนะครับ พื้นที่อาจจะไม่ใหญ่มากนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่า ในเรื่องของการคุมอุณหภูมิอะไรอย่างเงี้ย ผมคิดว่ามันน่าจะโอเคนะครับ เดี๋ยวลองของจริงนะครับ ค่อยมาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับ ตัวนี้คุมอุณหภูมิด้วยหลอดเซรามิกปกตินะครับ เพียงแต่ว่าใช้ตัวเซ็นเซอร์ในการจับอุณหภูมิเพื่อเปิดปิดระบบนะครับ อันนี้เท่าที่คร่าวๆเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณสักหกสิบหน้าได้สบายๆนะครับหกสิบคลัชได้ ในปีปีหนึ่งผมก็คง limit ไว้ประมาณนี้นะครับหกสิบ เจ็ดสิบไม่ไม่เกินจากนี้ละเพียงแต่ว่าเราจะเปลี่ยนแปลงคือเลือกพ่อแม่พันธุ์ที่เราต้องการที่จะทำจริงๆนะครับเราจะไม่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 ทำเป็นแบบอะไรก็ได้เข้าไว้ก่อนไม่ใช่ครับคือเลือกเลยว่าอยากได้พ่อนี้กับแม่นี้นะถ้าเกิดว่าใช้การไม่ได้ก็ปล่อยเขาไปรอปีใหม่นะครับเพราะฉะนั้นจำนวนคลัชในแต่ละปีเนี่ยผมอาจจะน้อยลงจากเดิมๆอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบ แปดสิบ อัพนะครับอาจจะลดลงมาหน่อยอาจจะสักหกสิบ หรือไม่เต็มที่เจ็ดสิบแต่คุณภาพ คับกว่าเดิมแน่นอนนะครับแล้วก็หลังจากเราเอางูมาลงเมื่อไหร่นะครับเดี๋ยวพามาดูอีกรอบหนึ่งอ่ะไปดู ลูกงูโซนลูกงูกันบ้างนะครับอันนี้ ก็เป็นตัวหนึ่งที่สุดท้ายแล้วก็ต้องจำเป็นที่ต้องเอาเข้ามานะครับคือความชื้นผมใช้ทั้งพัดลมดูดอากาศด้านบนนะครับพัดลมเติมอากาศอะไรต่ออะไรนะครับอุณหภูมิผมคุมได้แต่ความชื้นคุมไม่ได้จริงๆเพราะฉะนั้นมันจำเป็นที่ต้องใช้ตัวนี้นะครับแต่ว่า set up ระบบอะไรอย่างเงี้ย คงไม่ได้เซตแบบความชื้นต่ำมากๆนะครับก็แนะนำสัก ที่ผมคิดนะครับเซตไว้ เจ็ดสิบ เจ็ดสิบห้า โอเคแล้วนะครับมาดูลูกงูกันนะครับอันนี้ก็จะเป็นโซน ลูกงูทั้งหมดนะครับก็ น่าจะเก็บได้สักประมาณสี่ร้อยชีวิตนะครับก็ไม่ได้เยอะมากมายนะครับแต่ก็มากกว่าที่เดิมนะครับเพราะตอนที่เลี้ยงที่เก่าเนี่ยเฉพาะโซนลูกงูเนี่ยผมเก็บได้แค่ประมาณสามร้อย แค่นั้นนะครับไม่ไม่เกินจากนั้นเพราะฉะนั้นต้องทำ turnover เร็วๆนะครับไม่งั้นลูกงูชุดใหม่เนี่ยมันจะเข้ามาไม่ได้นะครับแต่อันนี้มีสี่ร้อยผมคิดว่าน่าจะโอเคนะครับแล้วก็นี่เรามีนวัตกรรมใหม่ <laughs> คือ ในหนึ่งกล่องเราสามารถแยกเลี้ยงได้สองตัวนะครับ อ่า เพราะว่ากล่องอันนี้มันเป็นกล่องที่ไม่ใช่สำหรับลูกงูจิ๋วๆเลยนะครับมันเลี้ยงไปได้คืองูหนึ่งกิโลอยู่นี้ได้สบายๆนะครับแปดร้อยกรัมหนึ่งกิโลอยู่ได้ผมใช้วิธีนี้ในการแยกไปสองช่อง นี่เปิดออกมาปั๊บ ให้อาหารตัวหนึ่งด้านหน้าเสร็จปุ๊บด้านหลังก็จะไม่แย่งกันนะครับ อันนี้ก็ใช้ในกรณีที่ ในปีไหนลูกงูของเรามันล้นนะครับก็จะใส่แผ่นนี้เข้าไปนะครับแผ่นนี้ก็มีผู้สนับสนุนใจดีนะครับทำมาให้นะครับ แบบนี้เลย ก็โอเคมาก เหมาะสมแล้วก็สวยงามนะครับ อะไรกันนี่เครื่องเติมอากาศ เยอะแยะไปหมดนะครับกว่าจะทำให้อุณหภูมิของห้องนี้มันมันมันอยู่ในจุดที่เราต้องการได้นะครับแล้วก็ตอนนี้ความชื้นผมแก้ไขด้วยเครื่องที่บอกไปนะครับก็โอเครับได้นะครับถ้าเกิดอยู่ในช่วงหน้าปกติหน้าร้อนไม่มีฝนห้องนี้เลี้ยงโอเคแล้วนะครับในเรื่องของความชื้นกับกับอุณหภูมิแต่ว่าพอหน้าฝนเนี่ยเดี๋ยวปีหน้าว่ากันใหม่นะครับผมคิดว่าในช่วงต้นปีเนี่ยลูกงูแล้วก็พ่อแม่พันธุ์บางส่วนน่าจะ move มาแล้วนะครับแล้วก็รอดูว่ามันจะเป็นยังไงบ้างปรับตัวได้ไหมผมจะมีประสบการณ์ในเรื่องของงูป่วยได้หรือยังนะครับเพราะว่าที่ผ่านมางูที่เลี้ยงไม่เคยเป็นหวัดเลยเพราะฉะนั้น ผมก็จะไม่ค่อยมีประสบการณ์ในเรื่องของการดูแลงูป่วยเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวอาจจะต้องได้เพิ่มประสบการณ์ตัวนี้แต่จริงๆไม่ต้องเพิ่มก็ได้นะครับโอเคผ่านไปประมาณไม่ถึงสิบนาทีนะน้ำประมาณนี้นะครับยังไม่เต็มนะครับแต่ว่าเขาก็เริ่มกระจายตัวแล้วนะครับ ก็เห็นได้เลยว่ามัน ไม่ยากนะครับที่จะทำให้จากก้อนเมื่อกี้จิ๋วๆนะครับตอนนี้บวมมาขนาดนี้แล้ว นะครับเพราะฉะนั้นสองก้อนเนี่ยอ่างใหญ่เนี่ยคือล้นเลยนะครับแนะนำให้เพื่อนๆลองทำทีละก้อนนะครับสำหรับกระมังไซส์ที่มันปกติตามบ้านนะครับก็น่าจะเต็มแล้วนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นกระมังใหญ่ๆอย่างเงี้ย ก็อยากจะใส่สองก้อนก็ใส่ได้เลยนะครับ นี่นะครับมันขยายมาขนาดนี้แล้วนะครับ แล้วถ้าน้ำเต็มเขาเมื่อไหร่ก็ทิ้งไว้สักประมาณสิบถึงยี่สิบนาทีก็ใช้การได้แล้วนะครับอย่างนี้นี่คือเราก็จับคลี่ออกมาได้แล้ว ดูนะครับก็ ยุ่ยแล้ว ไม่ยากนะครับเตรียมเตรียมเตรียมใช้งานพวก วัสดุตัวนี้นี่ไม่ยากเลยนะครับโอเคมากที่สำคัญคือ ใช้ตัวนี้แล้วเพื่อนๆก็ต้องดูแลการขับถ่ายของ งูนะครับตามปกตินะครับไม่ใช่ปล่อยทิ้งไว้กันยาวๆนะครับตอนเลี้ยงกระดาษนี่คือผมเปลี่ยนอาทิตย์ละสองครั้งครั้งหนึ่งก็คือ หลังจากให้อาหารเขาต้องมีฉี่อยู่แล้วนะครับฉี่เสร็จผมก็เปลี่ยนกระดาษอ่ะครบวีคอืออีกก็ต้องเปลี่ยนเพราะฉะนั้นวีคหนึ่งเนี่ยผมต้องเปลี่ยนกระดาษอย่างต่ำๆก็ต้องมีหนึ่งรอบนะครับแต่ทั่วๆไปอยู่ที่สองรอบนะครับฉี่ครั้งหนึ่งอึครั้งหนึ่งเพราะฉะนั้นจำนวนงู บวกเข้าไปสามร้อยตัวสำหรับพ่อแม่พันธุ์ผมต้องเปลี่ยน <laughs> วีควีคหนึ่งเนี่ย เยอะนะครับเยอะนะครับแล้วด้วย อายุที่มากขึ้น <laughs> ผมก็เริ่มเหนื่อยนะครับก็เลยอ่ะลองให้เพื่อนๆลองดูแล้วกันว่าถ้ายังวัยรุ่นอยู่ก็ตามสะดวกนะครับกระดงกระดาษอะไรก็ได้ขอให้รักษาความสะอาดก็พอนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเปลี่ยนมาเป็นอันเนี้ย สะดวกมากขึ้นจริงๆเพียงแต่ว่าอาทิตย์หนึ่งเราก็ยังดูแลเหมือนเดิมแต่เราไม่จำเป็นที่จะต้องเอากล่องออกมาล้าง ตลอดอย่างที่เป็นกระดาษนะครับคือเขาอึทีนึงเราก็เก็บบางส่วนในจุดที่มันเปื้อนอึทิ้งและอาจจะเติมนิดหน่อยเข้าไปใส่นะครับ แต่ว่ายังไงก็ตามครบสามเดือนหรือสี่เดือนนะครับเต็มที่นะครับเราก็ต้องเปลี่ยน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับคืออาจจะเป็นสี่เดือนครั้งไม่จำเป็นที่จะต้องสองเดือน ครั้งนะครับคือสี่เดือนครั้งได้เลยแต่ในระหว่างวีคในการอึทุกครั้งของงูเนี่ยเราควรที่จะเก็บทิ้งแล้วอาจจะเติมเข้ามาใหม่นะครับบางส่วนนะครับเพราะนั้นสะดวกสะดวกจริงนะดูนะครับมันยุ่ยกันหมดแล้วนี่คือยังไม่ทันแช่น้ำหลังจากที่น้ำเต็มเลยนะครับ ก็ยุ่ยหมดแล้วนี่ผ่านไปได้ประมาณสิบกว่านาทีไม่ถึงยี่สิบนาทีตั้งแต่เปิดน้ำ ยุ่ยกันหมดแล้วครับ แต่ปกติผมจะรอให้น้ำเต็มเลยนะครับแต่ผมคิดว่าผมยกไม่ไหวแน่เพราะนี้ผมยกขึ้นมาสูงนะครับ ก็เอาประมาณนี้ก่อนให้เพื่อนๆได้เห็นว่าอย่างนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับหลังจากผมแช่ไว้ต่อจากนี้อีกประมาณสิบนาทีนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ อ่ะมาดูกันเลยนะครับหลังจากน้ำแรกนะครับอันนี้คือเทน้ำ เรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากผ่านไปประมาณยี่สิบนาทีนะครับคืออันนี้คือพร้อมใช้งานแล้วนะครับพร้อมใช้งานแล้วแต่ว่าผมแนะนำให้ล้างอย่างต่ำๆก็สักสองน้ำนะครับถ้าให้ดีก็คือสามน้ำเพื่อเอ่อให้สีแดงๆเนี่ย มันหายไปเพราะมันจะมีสารแทนนินอยู่นะครับแต่จริงๆแล้วมันก็ไม่ได้มีอันตรายกับงูนะครับเพราะว่ามันเป็นสารจากธรรมชาติก็คือมาจากไอตัวเปลือกกับมะพร้าวนะครับแต่ว่าล้างซะหน่อยเพื่อเราไปรองพื้นแล้วไอตัวกล่องตัวทับเรามันจะไม่เปื้อนนะครับไอพวกเศษมะพร้าวนี่ตกลงไปในน้ำมันจะได้ไม่ต้องแดงแบบแป๊ดๆนะครับปกติผมจะล้างประมาณสามน้ำนะครับแต่อันนี้มันอย่างที่บอกมันสูงหนักมาก ก็เลยให้เพื่อนๆดูประมาณนี้ก่อนนะครับแต่ว่าโอเคหลังจากที่เราล้างสองน้ำหรือสามน้ำแล้วนะครับจะแนะนำว่า อันนี้นะครับเราก็บีบมันหมาดนะครับบีบเท่าที่เราพอมีแรงบีบนะครับแล้วก็แยกไปใส่อีกกระมังหนึ่งนะครับจนหมดนะครับหลังจากที่แยกไปแล้วนะครับอ่ะตัวอย่างก็ประมาณนี้อันอันนี้ถือว่าเป็นแยกแล้วแล้วกันเราก็หยิบชื้นๆ เอาไปใช้ได้เลยนะครับใส่กล่องงูได้เลยตัวอย่างนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมทำให้ดู มาปั๊บนะครับเราก็ จับใส่ จับใส่ความหนา ระดับหนึ่งแต่ไม่ต้องหนาแบบจน มากมายนะครับ ประมาณนี้นะครับแล้วก็กด แนะนำนะครับคืออันนี้คือต้องกดเลยนะครับ กดให้มันแน่นๆนะครับเพราะว่าเวลาเขาเซ็ตตัวหรือว่าเขาความชื้นเขาน้อยลงเขาแห้งแล้วเนี่ย มันจะเป็นแผ่นเลยคืองูจะไม่ค่อยขุดลงไปนะครับเขาจะนอนด้านบนเลยนะครับอันนี้คือข้อแตกต่างระหว่างตัวนี้กับกาบมะพร้าวปกติที่ขายกันเป็นแพ็คแพ็คละยี่สิบ สามสิบเพราะอันนั้นมันจะแห้งแล้วมันไม่ได้เซ็ตตัวเป็นเป็นแผ่นนะครับ งูเขาชอบเลื้อยลงไปข้างล่างแล้วก็ไปคดเคี้ยวของเขาทำให้พวกไอตัวเศษมะพร้าวพวกนั้นน่ะหล่นลงมาในถ้วยน้ำได้ง่ายๆนะครับแต่ถ้าเกิดใช้ตัวนี้เนี่ยเราใส่ลงไปรองพื้นตั้งแต่เขายังชื้นๆนะครับแล้วก็กดให้แน่นๆเวลาเขาเซ็ตตัวแล้วเนี่ย งูเขาจะนอนอยู่ด้านบนเขาจะไม่ขุดลงไปด้านล่างด้วยนะครับอันนี้คือใช้ได้เลยพร้อมใช้แล้วก็พร้อมมูฟงูใส่นะครับไม่ต้องรอให้แห้งแล้วถึงใส่งูนะครับคืออันนี้คือทำเสร็จใส่ถ้วยน้ำ ใส่แหลก พร้อมใช้ เอางูใส่ได้เลยนะครับอันนี้คือวิธีที่ผมใช้ การอยู่ปัจจุบันนะครับ เรียบร้อยนะครับไม่ยากแล้วก็อย่างที่บอกการทำความสะอาดก็เราก็เก็บอึเป็นจุดๆไปนะครับอาทิตย์ละครั้งนะครับหลังจากนั้นก็เปลี่ยน ร้อยเปอร์เซ็นต์ หลังจากใช้มาประมาณเกือบเกือบสี่เดือนหรือไม่ก็ไม่เกินสี่เดือนนะครับก็คือเปลี่ยน ร้อยเปอร์เซ็นต์ อีกทีหนึ่งนะครับข้อนี้คือข้อแตกต่างระหว่างกระดาษกับเขานะครับคือกระดาษเราต้องเปลี่ยนมันทุกอาทิตย์อยู่แล้วนะครับประมาณนี้นะครับเพื่อนๆลองเปรียบเทียบดูใครเหมาะแบบไหนก็ใช้แบบนั้นไม่ใช่กระดาษไม่ดีนะครับเพียงแต่ในกรณีเราจำนวนงูเยอะมากๆผมก็เลยเปลี่ยนมาใช้แบบนี้เท่านั้นเองนะครับเพราะว่าที่ผ่านมาสิบปีผมก็เลี้ยงมาด้วยกระดาษ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วนะครับมันโอเคแต่แค่มันเหนื่อยแค่นั้นเองนะครับเพื่อนๆลองเปรียบเทียบดูว่าเหมาะกับแบบไหนดีกว่านะครับ